ดราม่าโรงแรมดาราเทวียังบ่แล้ว กลุ่มผู้ถือหุ้นออกโรงโต้ กลุ่มบริษัทร่วมทุนแฉทรัพย์สินโรงแรมไปใช้ผิดกฎหมาย เจ้าของทรัพย์เดินหน้าฟ้องคดี เรื่องยาวนักขนาด ซ้ำนำพื้นที่ของโรงแรมไปใช้ประโยชน์ ภายใต้การบริหารงานที่ไร้มาตรฐาน บ่เหลือภาพโรงแรมหรูระดับหกดาว จี้จังหวัดเชียงใหม่กวดสอบ คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องของกรณีโรงแรมดาราเทวีนะครับ ความคืบหน้าวันนี้กลุ่มผู้ถือหุ้น IFEC ออกโรงโต้ประเด็นไฟไหม้สปาโรงแรมจนวอดนะครับ โดยมีการเปิดหลักฐานเทศบาลสั่งระงับการใช้อาคารไปแล้ว บริษัทร่วมทุนยังลักต่อไฟมาใช้สายไฟเนี่ยนะครับระยงระยางขัดมาตรฐานระบบความปลอดภัย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเตือนแล้ว แล้วก็ถามเป็นสาเหตุทำให้ไฟไหม้วอดครั้งใหญ่ก่อเกียมหอบเอกสารยื่นร้องเรียนต่อหลายหน่วยงาน ซึ่งในเรื่องนี้มีการแถลงข่าวนะครับ นางสาวเยาวลักษณ์ฤทธิ์สมจิตตัวแทนผู้ถือหุ้นของบริษัท Interfar East Energy Corporation จำกัด ผู้บริหารดาราเทวี พร้อมด้วยทนายความบริษัทแห่งสามคนคือนายประสิทธิ์วงศาสวัสดิ์นายเรวัตวงศสวัสดิ์นายพลรัตน์ผมคุ้ม ได้ออกมาให้ข้อมูลหลักฐานต่างๆกับสื่อมวลชน กรณีข้อพิพาทกลุ่มผู้บริหาร และปัญหาของโรงแรมดาราเทวี ซึ่งขณะนี้นะครับทางตัวแทนของกลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ พร้อมกับทนายความได้มีการนำเสนอหลักฐานและข้อมูล หก ข้อครับท่านผู้ชม ได้แก่สถานะและผลผลกระทบกับผู้ถือหุ้นคือภัยเสียหายนะครับ แล้วก็ข้อเท็จจริง ข้อที่สองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีเรื่องของสภาพปัจจุบันและข้อบกพร่องหลักฐานและข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสภาพปัญหาของโรงแรมดาราเทวีบัดเดี๋ยวนี้ ที่มีการต่อเติมแก้ไขอาคารโดยบ่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงหลักฐานบกพร่องของระบบสาธารณสุข ที่บ่เป็นไปตามกฎหมายข้อกำหนดนะครับ ซึ่งหากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องบ่รับผิดชอบบ่ควบคุมและบังคับใช้กฎหมาย อาจนำไปสู่เหตุการณ์เพลิงไหม้ซ้ำซ้อนหรือว่าอาคารล่มลงมา อันเป็นผลมาจากการบริหารงานของผู้บริหารชุดบัดเดี๋ยวนี้ของโรงแรม สาม การดำเนินคดีและการบิดเบือนหลักฐานและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาจำนวน สิบสาม คดี ที่กลุ่มผู้ถือหุ้นและเจ้าหนี้เป็นโจทก์และถูกบิดเบือนว่าเป็นการฟ้องร้องเพื่อกลั่นแกล้งผู้สุจริต การใช้ประโยชน์อาคารที่ผิดกฎหมาย หลักฐานและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้อาคารที่เทศบาลตำบลต้าศาลา มีคำสั่งห้ามใช้ การใช้อาคารที่สร้างลุกล้ำละเมิดสาธารณะ และการประกอบธุรกิจในกาดาราเทวีโดยบ่มีใบอนุญาต ห้า ข้อสังเกตของกลุ่มผู้ถือหุ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ก็ยังมีข้อสงสัยว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ก็ว่าเป็นผลงานของมนุษย์ก่อ หก ปัญหาข้อกฎหมายการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของโรงแรม ว่าไผคือเจ้าของโรงแรมดาราเทวีตามกฎหมายเป็นต้น โดยการแถลงข่าวเตื้อนี้มีผู้แถลงเนี่ยนะครับ ได้มีการนำเอกสารจำนวนนักความหนากว่า หนึ่ง นิ้ว รวมจำนวนติกันซาวเอ็ดชุดนะครับ มาแจกให้กับสื่อมวลชน พร้อมกับตัวแทนกลุ่มผู้ถือหุ้นบริษัท Interfar East Energy Corporation จำกัด กล่าวว่าหลักฐานทั้งหมดนี้ที่นำแถลงข่าวเนี่ยนะครับ จะรวบรวมไว้เพื่อไปร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป